อ่ามาครับก็สวัสดีนะครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Poke Saga กันวันนี้มานะครับอัปเดตกิจกรรมคริสต์มาสกันนะครับเข้าวันนี้วันแรกเลยอย่าไปไงตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะรับชมคลิปรบกวนทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ติดตามคลิปได้ผ่านส่วนของ playlist นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คนใต้ลงต่างก็สามารถกดเช่นกันนะครับอ่ะก็กิจคริสต์มาสครับ miracle ในคืนศักดิ์สิทธิ์คำอวยพรปีใหม่นะก็วันนี้วันแรกนะครับก็เริ่มตั้งแต่ สิบโมงที่ผ่านมานะครับกิจกรรมเล่นได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะจนถึงวันที่สองนะครับมกราคมนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีก็ก่อนอื่นเลยก็ล็อกอินเข้าเกมปกติครับเนี่ยก็พิมพ์ รหัส password ล็อกอินเข้าไปเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่กิจกรรมแรกนะครับ กิจกรรมแรกเลยนะครับก็จะเป็นล็อกอินนะครับรับรางวัลนะครับก็เพียงแค่ผู้เล่นเนี่ยทำการล็อกอินนะฮะเข้าร่วมเล่นเกมนะครับในแต่ละวันก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลยซึ่งล็อกอินเกมหนึ่งวันจะได้เพชรห้าสิบถูกไหมครับผลไม้ห้าสิบแล้วก็ถุงเงินใหญ่นะครับหนึ่งชิ้นนะครับล็อกเกมล็อกอินเกมสามวันครับได้เศษชิปสีทองหนึ่งร้อยนะฮะหินเมกาสิบชิ้นแล้วก็ถังทองหนึ่งอันครับ แล้วก็ล็อกอินนะฮะ ห้าวันนะครับหนังสือกราดอนสิบชิ้นครับแล้วก็ Hidden Machine นะครับ Disc Skill สีทอง Master ห้าชิ้นแล้วก็เหรียญแฟลตยี่สิบนะครับล็อกอินเจ็ดวันครับได้ปั๊มแซดหนึ่งร้อยชิ้นบัตรจับระดับสูงสิบชิ้นแล้วก็ Gold Battle Cap สิบชิ้น Gold Battle Cap เนี่ยเอาไว้ทำ stat เต็ม max นะฮะตรงนี้อ่ะกิจกรรมนี้สายฟรีก็เล่นได้นั่นเองครับ ต่อมากิจกรรมที่สองนะฮะ ก็จะเป็นกิจกรรมวงล้อนะครับกิจกรรมวงล้อทวีคูณนะฮะกิจกรรมวงล้อทวีคูณเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับก็กิจนี้ก็เป็นกิจเติมนะฮะกิจสายเติมนะฮะ สายฟรีก็หมดสิทธิ์อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนึงว่ามันยังไงกันบ้างเนาะก็ในช่วงกิจกรรมครับทุกครั้งที่เติมเพชรห้าร้อยเพชรนะฮะ จะได้รับโอกาสหมุนวงล้อหนึ่งครั้งอ่ามันก็เหมือนกับที่เราเติมเพชรอ่าหมุนวงล้อในเกมครับ แล้วก็รับอัตราคูณรางวัลตั้งแต่คูณหนึ่งคูณ หนึ่งจุดห้า คูณสองคูณ สองจุดห้า คูณสาม คูณห้า อย่างเช่นอ่ะไอเทมมีอะไรบ้างครับก็มีบัตรฟักไข่สองใบฮะแล้วก็มีเพชรห้าร้อยบัตรจับระดับสูงสิบใบหนังสือกลาดอนสิบชิ้นใบแม็กซ์ห้าสิบแล้วก็อุปกรณ์เปลี่ยนนิสัยนะครับแล้วก็ Hidden Machine สีทองห้าชิ้นแล้วก็ชิปทั่วไปสามสิบอ่าพอหมุนได้รางวัลปุ๊บมันก็จะให้เราหมุนต่อในส่วนของการคูณก็เริ่มแต่คูณหนึ่งยันถึงคูณห้านั่นเองสมมุตินะฮะเราได้ บัตรฟักไข่สองใบเราหมุนได้คูณห้าก็จะได้ไปทั้งหมดสิบชิ้นนั่นเองอันนี้ก็เป็นกิจสำหรับสายเติมนะครับสายฟรีก็หมดสิทธิ์ไป ต่อมาครับเราไปดูกันต่อที่ กิจกรรมที่สาม แต่งต้นไม้คริสต์มาส แต่งต้นไม้คริสต์มาสครับทำอะไรบ้างครับกิจกรรมนี้สามารถเล่นได้ทั้งสายฟรีสายเติมเนาะ อ่ะกิจกรรมนี้เขาบอกว่าผู้เล่นเนี่ย สามารถใช้สายไฟหรือดาวเห็นข้างล่างไหม มีสายไฟที่เป็นไฟสีๆแล้วก็ดาวใช่ไหมครับใช้ตกแต่งคริสต์มาสนะครับแบบใดก็ได้ซ้ายกับขวาซึ่งซ้ายกับขวารางวัลจะต่างกันซ้ายเนี่ยจะเป็นต้นคริสต์มาสแบบธรรมดาขวาจะเป็นต้นคริสต์มาสแบบหรูหรานิดนึงนะครับเขาบอกว่าเมื่อความคืบหน้า การแต่งบ้านถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้รับรางวัลตามที่กำหนดนะเติมเพชรหนึ่งร้อยเพชรนะครับรับดาวหนึ่งดวงดูให้ดีนะเติมเพชรหนึ่งเพชรรับดาวหนึ่งร้อยดวง รับดาวหนึ่งดวงนะขออภัยแล้วก็เพิ่มความคืบหน้าหนึ่งร้อยหน่วยอ่าใช้เพชรสองร้อยเม็ดจะได้สายไฟหนึ่งสายเพิ่มความคืบหน้าห้าสิบหน่วยอ่าทุกคนเห็นความแตกต่างไหม อ่าการใช้เพชรกับการเติมมันจะได้ความคืบหน้าที่ต่างกัน โอเคไหมอ่ะเรามาดูในส่วนของรางวัลกันบ้าง ก็เริ่มต้นจากคือมันมีทั้งการเติมและการใช้นะดูให้ดีก็สายฟรีก็ใช้สายเติมก็เติมไปสายเติมก็ได้ทั้งเติมทั้งใช้ถูกไหมอืม อ่ะเรามาดูต้นไม้ต้นแรกกัน นี่ครับต้นไม้ต้นแรกถ้าเกิดว่าคะแนนนะครับอ่า ความคืบหน้าของเราไปถึงหกร้อยเนาะเราจะได้รับเพชรหนึ่งร้อยนะฮะผลไม้ นะครับห้าอันแล้วก็ถุงเงินหนึ่งอันนี่ถือว่าเป็น เป็นรางวัลที่กากมากวันนี้เลยนะครับแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรครับเพชรสามร้อยเศษทิปยี่สิบแล้วก็ถุงเงินอีกสองก็ถือว่ากากมากเลยนะครับส่วน สามพัน เพชรนะฮะไม่ใช่ สามพัน คะแนนเนาะความคืบหน้า สามพัน คะแนนได้เพชรห้าร้อยชิปหนึ่งร้อยแล้วก็ถังทองสาม ผมก็ยังมองว่าต้นไม้ต้นแรกมันยังกากอยู่นะเรามาดูต้นไม้ต้นที่สองกันดีกว่านะครับ ต้นไม้ต้นที่สองครับเป็นต้นคริสต์มาสหรูหรานะครับก็ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนนะครับ ก็จะได้เพชรห้าร้อยหนังสือกราดอนห้าสิบถังทองสาม สี่พัน จะได้เพชร หนึ่งพัน หนังสือกราดอนแปดสิบแล้วก็ถังทองห้าส่วน แปดพัน จะได้เป็นเพชร สองพันห้าร้อย หนังสือกราดอนหนึ่งร้อยยี่สิบถังทองห้าแล้วก็ใบแม็กซ์สามร้อยอันนี้ถือว่าดีนะครับด้านขวาถือว่าใช้ได้ เพราะนั้นก็แหละนะครับมันอยู่กับการที่เราใช้เพชรเติมเพชรนะฮะตรงนี้เนาะ ก็เป็นกิจกรรมตกแต่ง ต้นคริสต์มาสนะครับผ่านไปแล้วสามกิจกรรมครับ เรามาดูกิจกรรมที่สี่กัน กิจกรรมที่สี่เนี่ยสามารถเล่นได้ทั้งสายฟรีสายเติมแล้วก็กิจกรรมตัวนี้นะครับเป็นกิจกรรมเล่นทั้งเซิร์ฟเวอร์นะจุดพลุนะครับต้อนรับปีใหม่ ในช่วงกิจกรรมนะครับผู้เล่นนะฮะสามารถรับคะแนนได้จากการทำภารกิจส่วนตัวนะครับแล้วก็คะแนนเนี่ยรวมทั้งเซิร์ฟเวอร์แล้วก็รับรางวัลไปเลยนะครับอ่ะเรามาดู รางวัลกันก่อนเลยแล้วกัน รางวัลเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า ช่วงนะครับ ช่วงแรกเลยนะครับก็คือ อ่า รางวัลนะครับ อ่ะ รางวัลแรกเนี่ยเงื่อนไขก็คือคุณจะต้องได้นะครับ สองหมื่น แต้มนะฮะ แล้วก็คะแนนส่วนตัวทั้งเซิร์ฟเวอร์เนี่ย สองหมื่น แต้มนะ ส่วนส่วนตัวเนี่ยหนึ่งร้อย แต้ม นี่ครับ รางวัลที่คุณจะได้รับก็คือเพชรร้อยหนึ่ง ใบแม็กห้าสิบ ผลไม้แปดสิบแปด ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเน้นคะแนนเซิร์ฟเวอร์เนาะ ส่วนรางวัลที่สองนะครับ ขยับขึ้นมาหน่อยก็ แปดหมื่น คะแนนนะครับ เพชรสองร้อย เศษชิปห้าสิบ ถุงทองสาม นะครับ รางวัลที่สามนะครับ step ขึ้นมาหน่อยก็จะมีแสนห้าเนาะ เพชรสี่ร้อยนะครับ บัตรจับระดับสูงห้าสิบนะฮะ ถือว่าเยอะนะ แล้วก็ถังทองหนึ่ง แล้วก็ step สี่ ก็เป็น สี่แสน แต้มนะครับ จะได้รับเพชรสี่ร้อยนะฮะ แล้วก็ ดิสกิลทองสิบ แล้วก็ถังทองสาม แล้วก็รางวัลสุดท้ายนะครับ ที่ แปดแสน คะแนน แปดแสน แต้ม นะครับ ดูรางวัลส่วนตัวด้วยนะ อืม ตัวนี้ก็จะเป็น แปดแสน คะแนนได้เพชร หนึ่งพัน แล้วก็หีบประดับสีเขียว สิบ แล้วก็ถุงการ์ดส้ม ห้า นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกิจกรรมนี้มันเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องเล่นด้วยกันนะครับ ช่วยกันทั้งเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับ อ่ะ คราวนี้เนี่ยคะแนนเนี่ยมันหาได้จากไหนนะครับ คะแนนหาได้จากไหนบ้างครับ นี่พาไปดู ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภารกิจรายวันที่เราต้องทำ เช่น อัปเกรดนะครับ สัตว์ขี่ได้รับ หนึ่ง คะแนน จับ Pokémon สำเร็จ ห้า ครั้งได้ สอง คะแนน บริจาคกิล สอง ครั้ง หนึ่ง คะแนน ใช้เพชร สองร้อย เพชรได้ หนึ่ง คะแนน เติมเพชรจำนวนเท่าใดก็ได้นะครับ หนึ่ง คะแนนนะครับ สุ่ม Pokémon นะครับ สิบ ครั้งแบบใช้เพชร ได้ สอง คะแนน นะครับ ทำการรวม Pokémon สิบ ครั้งได้ หนึ่ง คะแนน ตีบวกอ่ะ อืม แล้วก็เติมเงินสะสมในวันเดียว หนึ่งหมื่น เพชรได้ ห้า คะแนน แล้วก็ไปจับปลาในยูเนียน สิบ ครั้งได้ หนึ่ง คะแนน แล้วก็จำนวนสะสมเพชรในการใช้วันเดียว หกพัน เพชรได้ ห้า คะแนน ใช้การ์ดอัพเอก อ่า เป็นการ์ดอัพเกรดนะครับ ระดับทำลายจำกัดส่วนตัว Pokémon สิบห้า ได้รับ หนึ่ง คะแนน แล้วก็ อ่า อันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นใช้พลังกาย หนึ่งร้อยยี่สิบ แต้มได้ หนึ่ง คะแนน ซึ่งเราใช้กันอยู่แล้ว เพราะนั้นเองนะครับ มันก็เป็นภารกิจที่เราทำทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ห้ามเข้าเกมก่อน สิบ โมง <laughs> เชื่อผมไหม หลายๆคนเข้าเกมไปก่อน สิบ โมง ไม่ได้รางวัลพวกนี้นะ ก็จะฟาวไปเลยวันแรกนะฮะ อ่ะ โอเค ก็กิจกรรมที่สี่ประมาณนี้ ต่อมานะครับ กิจกรรมที่ห้านะครับ ยินดีต้อนรับกลับมา ก็คือจะ อ่า อันนี้จะเป็นกิจกรรมสำหรับ อ่า คนเก่าที่ไม่ได้เล่นเกมมานาน ตั้งแต่วันไหนอะ นานแล้วอะ อืม ตัวละครเลเวลสามสิบห้าขึ้นไปไม่ได้ล็อกอินเป็นเวลาเจ็ดวันติดต่อกันก็มารับได้ อย่างตัวละครเลเวลสามสิบห้าถ้าไม่ได้เล่นเกมมาเจ็ดวันก็รับไปเลยเพชรห้าร้อย นะครับ บัตร อี เอ็กซ์ พี ถังทอง กล่องธาตุ เลเวลสี่สิบห้าก็ได้เพชรเนี่ย คือมันจะได้เพชรเพิ่มขึ้นอ่ะง่ายๆเลย เพชรก็เพิ่มเป็นแปดร้อย เลเวลห้าสิบห้าก็เป็น หนึ่งพัน อะไรเงี้ย แล้วก็ผลไม้ข้างล่าง เลเวลหกสิบห้าก็ได้เพชรเพิ่มขึ้น เลเวลเจ็ดสิบห้าก็ได้เพชรเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ นะ ก็หมดแล้วครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมคริสต์มาสนะครับผมก็กิจกรรมที่หนึ่งสายฟรีเล่นได้ กิจกรรมที่สามสายฟรีเล่นได้ กิจกรรมที่สี่สายฟรีเล่นได้ก็หนึ่ง สาม สี่ นะครับห้าไม่ต้องนับอะนะครับ ส่วนกิจสองคือเติมตังค์แค่นั้นเองนะครับ อ่ะก็ มาเล่นกันเยอะๆนะครับสำหรับกิจกรรมคริสต์มาส ก็คิดว่าน่าจะเป็นกิจกรรมสุดท้ายของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เดี๋ยวปี สองพันยี่สิบหก มีอะไรอัปเดตใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวทางช่อง Plern Zone ก็จะทำคลิปมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ